สวัสดีค่ะพี่น้องเฮาก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยสำหรับ EP 2เนาะค่ะ เก็บเห็ดเขาคอกวันนี้เนาะค่ะว่าสิหมานบ่หมานเดี๋ยวเฮาไปลุ้นกัน EP 1กับหมานอยู่ค่ะเดี๋ยวเฮามาลุ้นว่า EP 2เฮาสิได้หลายปานใดเนาะค่ะไปลุ้นไปรับชมกันเลยเนาะค่ะ นี่สาวหม่องเห็นไว้แล้วค่ะ เห็ดผึ้งขมิ้น นี่ ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ได้ต่อจาก EP แรกเลยค่ะ เห็นอยู่จ้า กะห่างๆ โอ้ย ของน้ำจกเอาก่อนค่ะ โอ้ย หาเอารถค่ะ นี่ อยู่บ้านไหนค่ะ
โอ้อยู่ไกลอยู่หนองหงพุ่น
โอ้ จ้า
2-3 มื้อแล้วพวกออกมาออกหลาย
พี่น้องเพิ่นก็มาหาแน่อยู่ค่ะ คนหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ม่วนอยู่ค่ะเฮฮา เบิ่งแหน่
บ่ได้หลายดอก
เห็ดแดงโหได้อยู่ตัวนั้นเนาะ
มันดอกไง
เขาเจ้าได้เห็ดแดงนะพี่น้อง
จ้ะ ดูตัวบัด
เพิ่นมาจากหนองกี่
จ้ะ
บุรีรัมย์เฮานี่ล่ะค่ะ แม่ใหญ่เพิ่นก็มาหาคือกัน ได้บ่แม่ใหญ่
บ่นะได้แต่เขาให้ละเฮ็ดเพกเฮ็ด
จ้า
หยังไปสลัด
พอได้แกงอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวน้องซ้ายสาวหมองเห็นแล้วค่ะ
หมอหมูเนี่ย อู้ดอกมันคือบ่เอา
จ้ะ
เก็บเอา นี่
เดี๋ยว
พูดอ่ะ
จ้ะ แบ่งกันเอา
อืม
เก็บด้วยกันมา
แม่น
ดอกน้อยๆมันสิดอกแซ่บแกงหวาน
จ้ะ
ดอกใหญ่กว่าสิหอดบานมันเมียตัว
แม่นอยู่ดำไปซื่อๆเนาะ
มันเละ แม่น
จะว่าอื่นอีหยัง
เป็นดอกจูมค่ะ นี่กำลังเกิดดอกจูมเลย นี่ค่ะ กำลังออกเลยค่ะ โอ้ย บางหันเห็นอยู่ค่ะแต่ว่าพี่น้องเพิ่น หลายยุ่มยำยุ่มยำหยาดกันม้วนๆค่ะ นี่ค่ะได้พออีกแล้ว เห็ดผึ่งแซ่บเลยนะคะ โอ้มื้อนี้หมานเห็ดผึ่งขี้หมิ่นคัก เห็ดผึ่งชนิดนี้เกิดเป็นหมู่นะคะแล้วแต่พื้นที่หมู่ใหญ่หมู่น้อยสลับกันไป
มีปัญหา
เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงกเหลือง นี่ดอกงามๆเลยค่ะ กำลังออกจากไข่ นี่ เก็บเลยค่ะ มีจักดอกเนาะล่ะค่ะ โอ้หมดหลาย บ่แม่น
อืมว่าแม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่นว่าแม่นเห็ด
นี่เด้
นี่อีกดอกนึงค่ะโอ้เพิ่นสูแล้วพี่น้องปล่อยให้เป็นเสียต่อไปซะ ใส่โอ้นี่ดอกนึง นี่ เห็ดเพิงขี้มินค่ะ
มันอ่อนบ่
นี่พี่น้องไข่เห็ดละโงก อ่อน นี่อีกจุ่มนึงอะค่ะ
ไปอยู่บ่
โอ้ เดี๋ยวเอามีดมาจิ้มก่อนพี่น้อง
จะเป็นคนไม่ได้
นี่ค่ะ โอ้ งามๆเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยฝานขาที่หลังเด้อพี่น้องสมองบ่ถนัดหลาย ดอกเพิ่นบานแล้วค่ะ นี่หอยทากกินเอาอยู่เถอะค่ะช่วงเห็ดหาบ่ค่อยมีเฮาก็นั่น เห็ดเผิงขี้มินค่ะ เห็ดอันนี้กำลังออกหลายเนี่ย ช่วงเนี้ยค่ะ นี่ค่ะถึงดอกไงเอาดอกน้อยก่อน โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ดอกงามอยู่ค่ะ สดๆอยู่ค่ะโอ้แข็งกระดืออยู่พุ่นน่ะ นี่ เจออีกแล้วค่ะ ดอกสุ โอ้ยสะอ่อนเนาะใหม่พี่น้องเนาะจูด อ้วนคักอ้วนแน่ นี่ อึ๊บ เดี๋ยวเอามีดซ้อเอาก่อนค่ะ คุณน่ะเนาะอ้วนอ้วน โอ้กล่องกระจิสั้นเลยเด้อค่ะ นี่ เห็ดเพิงขี้มินค่ะ เห็ดละโงกพี่น้อง เกิดอยู่ในป่าเลิกๆพุ่นนะคะ เห็ดละโงกเหลืองค่ะ เห็นดอกเดียว มีหมู่บ่ละเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ยอยู่ในป่านั่นพุ่นนะคะนี่ นี่เห็ดเพิงขี้มินค่ะ โอ้ดอกงามๆเลย อุ้ยมันนี่หมานแห้งคักค่ะ นี่ค่ะ นี่ ดอกหนึ่งดอกน้อยๆค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เกิดกับเงาไหม นี่ ชึบนี่ โอ้เกือบเหยียบพี่น้องเบิ่ง ดอกบักไงรอดตีนสาวหมองนี่ คุณนะ วางไว้ก่อนพี่น้องบ่ถนัดมาเก็บดอกนี้ก่อน มือกระดำดำดินเป็นดินภูเขาไฟเด้อค่ะก็เลยมือดำแน่จักหน่อย ใส่ถุงมือบ่ถนัดค่ะพี่น้องอุ้ยดอกงามๆเลยค่ะเบิ่ง ดอกอ้วน อ้วนมาก เดี๋ยวสมองตัดขาทีหลังเด้อค่ะ คุณน่ะนี่แต่เห็ดอันนี้อ่อยตอยเลยค่ะ นี่พอเห็นละโงอีกแล้วค่ะอุ้ยหอยแมงกินตัวนี้ หอยแมงกิน
ผมเอา จะตัดไปให้
กินมา อยู่หลังเหงาใหม่พุ่นนะพี่น้องเอายากค่ะ เออหลุด
เอา อีก โอ้โห
เห็ดละโงกกำลังโผล่ขึ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเอามีดจิ้มก่อนค่ะ บ่ถนัดโอ้ เอาขาเพิ่นไว้ซะให้เพิ่นเป็นเสียต่อไป เนี่ยพุ่นน่ะห้อยเข้าไปแล้วเด้พี่น้อง พุ่นน่ะอีกอะพุ่นน่ะ นี่อีกบ่เบิ่ง ห้อยเพิ่นเอาไป อันนี้ขึ้นไหม เห็ดละโงกเหลียงน้อยค่ะ เพิ่นเหลือตาไว้ให้ เห็ดเผิ้งขี้หมิ่นค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ เห็ดขี้ไก่เดียนกำลังขึ้นใหม่เนี่ยพี่น้องเบิ่ง สูบลูบเลยค่ะนี่ สองดอก เห็ดขี้ไก่เดียนกับตระกูลเดียวกันก็เห็ดละโงกนั่นละค่ะ นี่ ออกมาจากไข่คือกันค่ะ แกงแซ่บคือกัน ย่างมาพ้อเห็ดตีนต่ำค่ะ หรือว่าเห็ดโคกนั่นเองพี่น้อง บ้านสาวหม่องเอิ้นเห็ดตีนต่ำเด้อค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะ นี่เด้อค่ะ เห็ดกำลังขึ้นใหม่ เห็ดตีนต่ำ หาสายๆเพิ่นก็แตกขึ้นใหม่ค่ะ ขาใบไม้บัง เคลียร์แน่เด้อค่ะ นี่ก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกงามๆค่ะ ดอกใหญ่ ยังแข็งอยู่เด้อค่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งขี้หมิ่น เห็ดขี้ไก่เดียนดอกงามงาม สูบลูบเลยค่ะ กำลังขึ้นใหม่ นี่ พุ้นน่ะ ดอกงามค่ะ ดอกแข็งดี โอ้ ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเบิ่ง มีแต่เห็ดแซ่บๆเลยค่ะ มื้อนี้ เห็ดตีนต่ำค่ะ นี่พี่น้องพ้อเห็ดละโงกอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปาดขาทีหลังเด้อค่ะ หมานอีกแล้ว งามเลยค่ะ พุ้นน่ะ งามงาม โอ้ย เห็ดขี้ไก่เดียนอันนี้แม่พี่น้อง ดอกใหญ่ นี่ค่ะ เห็ดขี้ไก่เดียนงามๆเลยค่ะ ออกจากไข่ พุ้นน่ะ คล้ายๆเห็ดละโงกเลยค่ะ เห็ดเผิ้งขี้หมิ่นค่ะ นี่ เห็ดโคกยุ่มหนึ่ง เห็ดโคกหรือเห็ดตีนต่ำนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลังนะคะพี่น้อง